สวัสดีครับทุกคนเรามาเจอกับครูวิทย์นะครับในกิจกรรมการฝึกแต่งประโยคไปด้วยกันเพื่อสร้างทักษะทางภาษา เพื่อที่จะทำให้พวกเราพูดภาษาอังกฤษได้ เราจะใช้หลักการพื้นฐานง่ายๆ สั้นๆ ก็คือว่าเรียงคำจากหน้าไปหลังเหมือนกับกระบวนการคิดภาษาไทยเราเลย ยกเว้นจุดของการขยายคำนาม และตอนที่เราสร้างประโยคคำถามนั้น เราจะวางคำถามไว้ที่ด้านหน้าคำพูด ท้ายคลิปครูจะมีสรุปเรื่องราวพวกนี้อีกครั้ง แต่ตอนนี้เราไปฝึกพูดพร้อมกันกับครูก่อนครับ หล่อนควรกิน She should eat. หล่อนควรกินข้าวผัด She should eat fried rice. หล่อนควรเก็บมัน She should keep it. หล่อนควรเก็บมันในตู้เย็น She should keep it in the fridge. หล่อนควรเช็ค She should check. หล่อนควรเช็คที่แผงผลไม้ She should check at the fruit stand. หล่อนควรใช้ She should use. หล่อนควรใช้กะทิมะพร้าว She should use coconut milk. หล่อนควรซื้อ She should buy. หล่อนควรซื้อเงาะ She should buy a rambutan. หล่อนควรขาย She should sell. หล่อนควรขายในเกาะ She should sell in the island. หล่อนควรดื่ม She should drink. หล่อนควรดื่มน้ำเปล่า She should drink water. หล่อนควรทาน She should eat.
หล่อนควรทานแกงกะหรี่ไก่ She should eat chicken curry. หล่อนควรเปลี่ยน She should change. หล่อนควรเปลี่ยนอุปกรณ์ She should change equipment. หล่อนควรเพิ่ม She should add. หล่อนควรเพิ่มน้ำตาล She should add sugar. หล่อนควรยกเลิก She should cancel. หล่อนควรยกเลิกแกงเขียวหวาน She should cancel the green curry. หล่อนควรยื่นมือ She should give a hand. หล่อนควรยื่นมือเพื่อช่วย She should give a hand to help. หล่อนควรร้องไห้ She should cry. หล่อนควรร้องไห้คนเดียว She should cry alone. หล่อนควรเรียน She should study. หล่อนควรเรียนกับชาวต่างชาติ She should study with a foreigner. หล่อนควรเลือก She should select. หล่อนควรเลือกน้ำส้มคั้น She should select an orange juice. หล่อนควรแวะ She should drop. หล่อนควรแวะที่ซูเปอร์ She should drop at a supermarket.
หล่อนควรสั่ง She should order. หล่อนควรสั่งกาแฟดำ She should order black coffee. หล่อนควรใส่มัน She should put it. หล่อนควรใส่มันในก๋วยเตี๋ยว She should put it in the noodles. หล่อนควรหยิบมัน She should take it. หล่อนควรหยิบมันจากชั้นวาง She should take it from the shelf. หล่อนควรหามัน She should find it. หล่อนควรหามันในลิ้นชัก She should find it in the cabinet. ง่ายๆ สั้นๆ ฝึกประมาณ 40 ประโยคถึง 50 ประโยค แค่ 10-15 นาทีต่อวัน แค่นั้นเองครับ หลักการครูเน้นย้ำอีกครั้ง ประโยคเรียงคำจากหน้าไปหลัง ยกเว้นจุดที่ขยายคำนามอย่างเช่น รถสีแดง ภาษาอังกฤษจะกลายเป็น red car รถสีแดง 2 คัน กลายเป็น two red cars 2 ในเรื่องของการฝึกวางคำถามไว้หน้าคำพูด คลิปหลังๆ เราจะไปดูเรื่องนี้กันนะครับ ประโยคใช้กริยา หากไม่ใช่กริยาต้องมี verb to be มาวางด้านหน้าก่อน เช่น ฉันเป็นคุณครู คุณครูไม่ใช่กริยา ครูก็เลยต้องใช้เป็น I am a teacher ประโยคปฏิเสธนั้นเติม not หลังกริยาช่วย หากประโยคบอกเล่าเดิมไม่มีกริยาช่วยใช้ do not does not did not เพราะไม่ได้ทำให้ความหมายของประโยคเดิมเปลี่ยน do does did เขาใช้เพื่อเน้นกริยาอยู่แล้ว เฉพาะคำว่ามีทั้ง has have had และก็ there is there are และกลุ่มคำของเขาเติม no ด้านหลังได้ ถามสั้นๆ ใช่หรือไม่ ใช้กริยาช่วยมาวางหน้าคำพูด ถามหาใครทำอะไรที่ไหน ใช้ WH question ตามด้วยกริยาช่วยอีกที ที่เหลือเรียงคำหน้าไปหลังเหมือนเดิม ถามหาประธานให้ใช้โครงสร้างคล้ายๆกับบอกเล่าได้เลย ก็คือ WH และ how question นั้นจะทำหน้าที่เป็นประธาน ที่เหลือหลักการเดิม เชื่อมประสานผันไปตามกันโหลไปตามกันแทบทั้งหมด ดูตัวอย่างง่ายๆ ครูบอกว่า เริ่มต้นจากการบอกเล่า เห็นไหมครับ หลักง่ายๆ ถ้าใครอยากถามเก่ง ถ้าใครอยากปฏิเสธเป็น ก็คือให้เริ่มต้นจากบอกเล่านี่แหละ ปฏิเสธเติม not หลังกริยาช่วย ถามสั้นๆ เห็นไหมครับ เอากริยาช่วยตั้งไว้ด้านหน้ากริยาคำถามยาวก็เอา WH ตามด้วยกริยาช่วยเสมอ ถามหาประธาน ใส่โครงสร้างตามที่เราต้องการพูด เรียงคำจากหน้าไปหลังได้เลย เจอกับครูในคลิปหน้า ครูฝากติดตามช่อง Speak It Now และประชาสัมพันธ์บอกต่อด้วยนะครับ ครูจะพยายามทำให้พวกเราพูดภาษาอังกฤษได้ I will try my best to make you guys become fluent in English นะครับ อย่าลืมครูเรียนภาษาอังกฤษมาไม่มากเหมือนกัน ครูเริ่มต้นเรียนตอนครูอยู่ป .5 แล้วครูก็ใช้ภาษาอังกฤษเลย ทีนี้หลักของไวยากรณ์เนี่ยเขาใช้เพื่อช่วยให้พวกเราเห็นจุดที่พวกเราสามารถปรับ เห็นจุดที่พวกเราสามารถพัฒนาต่อไปได้ ไม่ได้นำมาตัดสินถูกผิด เพราะในการใช้งานจริง ๆ เราผู้ซึ่งไม่ได้อยู่ในประเทศของเจ้าของภาษามีโอกาสพลาดได้ อย่าไปทำให้เพื่อนๆหมดกำลังใจ อย่ามาทำให้ตัวเองหมดกำลังใจนะครับ ที่สำคัญฝึกไปเลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ